น้องทิกเกอร์ยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่นิโคลอายุ ห้าสิบเอ็ด มีลูกดีแฟนก็ไม่จำเป็น เชื่อว่าหลายคนคงทราบกันดีว่าทางด้านนิโคลเทริโอ ปัจจุบันได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกชาย น้องทิกเกอร์ ที่เกิดกับอดีตสามีเก่าแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มกันแบบสองคนแม่ลูก ชนิดที่ว่าไปไหนไปด้วยกันจนเหมือนเพื่อนกันไปแล้ว ด้วยหน้าที่ยังสวยของนิโคลเทริโอนั่นเอง และจากความหล่อของน้องทิกเกอร์ขึ้นแท่นพระเอกละครเต็มตัวเรื่องแรกในชีวิตเรื่อง สายรุ้ง ซึ่งได้รับบทเป็นพระเอกในวัยเด็ก อีกทั้งยังได้ปล่อยผลงานเพลงออกมาแล้วด้วย ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดนิโคลเทริโออายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ซึ่งงานนี้ทางด้านลูกชายคนเดียวอย่าง น้องทิกเกอร์ยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่อย่างอบอุ่น ด้านนิโคลเทริโอได้โพสต์รูปภาพพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Thank you for all the birthday wishes กะ at ทิจราชิรา Thank you Tigger for waiting to surprise me late at night when I got home after work.